เชิญยกมานี่ครับโอ้โหลูกนี้สกูม้วน
ขอเชิญ
ยกมา
กรรมการผู้ตัดสินจากสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศ
นี่ครับเต็มเหล็กเอา ยกมาเปิดทาง ยกมานี่ครับตีรับสองแต้มอ่ะเราเข้ามา
ทำงานหน่อยลูกครับ อุ้ยตี โอ้โห ตีอุ้ย
เดี๋ยวเนม นี่ตีระเบิดเลยยังไม่เปลี่ยนมั้งเนี่ยเนม เดี๋ยวเนมไม่ยอมโอ้ย
เฮ้ยมันเป็นเลย
สวย นี่ครับตีเปลี่ยนนะ เก้านี่ครับตีติดโอ้ยเปลี่ยน เขาเปลี่ยนฟอร์มแล้วคอสเอ้าตีโดนลูกบน
เขาบอก
เอาเปลี่ยนอ๋อทำไรอ่ะ คอสตีช็อตด้วยครับ
มากับพี่แตงอ่ะเอ้ย
เอาตีติดครับ เก้านี่ครับ กี่แต้มครับ เก้ายกมาอืมสกิดเปลี่ยนก็โอเคอยู่นะครับ เอาช็อตลูกตัวเองเหลือหนึ่งคนครับ เพราะว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นนี่ครับโอ้ย เก้าครับถู ยกมาบังนี่ครับลงมาครับลูกนี้ ถูยกมานี่ครับตีติดไหมคู่โอเพนครับพรุ่งนี้เป็นระยองครับ ภูตีช็อตลูกนี้อยากไปเรียนกับพี่
เดี๋ยวไปแข่งโอเพ่นพรุ่งนี้เอาไปด้วย
โอ้ยภูตีออกครับ ยกมาปังเอาตีติด แกนออก นี่ครับภู ตรงนี้นี่ครับตีออก นิวนะครับเอิ่มโอ้ยตีสองโดนสองครับยี่สิบห้ามาให้ครับปื้มยกมาอีกนี่ครับตีติดโอ้โห เนมลอยมาปังนี่ครับโอ้ มาทันวายสองพันใช่ครับ นี่ครับปื้มสกิดเปิดทาง สิทธิเอกตีมานี่ครับเนมตีติดทุกลูกเลยครับ เอ่อถ้ามีคนมาเอ้ยภูตีติดครับโอ้โห เนม ลอยมาปังนี่ครับโอ้โห โอมเอาสไลด์เอาก็ได้ครับมือวางมาลองตีครับโอมสับฉายาเดิมก็คือฝีมือดอกครับฉายาใหม่นี่ครับ
กินเหมือนบอระเพ็ดเลย
เนมปังนี่ครับโอ้โหติดทุกลูกครับ มาลูกนี้ ยกลอยมาปัง ชนะได้ไปต่อนครโอเคครับสวยนี่ครับโอ้โหตีสามโดนสอง เอ้า เรียนหนักไม่มีเวลาเลยอ๋อคุณตาตุงตวง เนมตีลูกตัวเองตลอดเลยครับ คอสบังเต็มเลยครับมา โอ้ยกมามาปังโอ้โห มือนี่คอร์สวางดี โอ้ยกมาสกิดออกสวย โอ้ปังอุ้ยติดติดครับไม่มีลายก็ดูที่สีเอานะครับหรือ mark เอาเนี่ยครับคอร์สนี่ครับคอร์สลูกใสกว่า โอ้ตีสวนนี่ครับโอ้โห แกให้
อยากไปเล่นมิสเตอร์ไฟท์ก่อนนะ
โอ้ตีติดครับสวยงาม